เมื่อวานคนไข้มาเป็นนิ้วก้อย วันนี้มีคนไข้เป็นนิ้วนิ้วนิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือนะนี่เป็นตรงเนี้ยเรียกเขาเรียกว่านิ้ว ปลอกเอ็นตรงเนี้ยมันอักเสบเนี่ย ตัวนี้มันจะมีกล้ามเนื้อ สองสองเส้นนะเข้าไปตรงนิ้วโป้งแล้วก็มีปลอกหุ้มไว้สองอันหุ้มเพื่อไม่ให้นิ้วโป้งมันหลุดออกไปก็เลยหุ้มไว้ เวลาเราขยับอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีสองนิ้วไหมเนี่ย พอคราวนี้เวลาขยับบ่อยๆเนี่ยมันจะมีปัญหาของ การอักเสบหรือว่ามันจะเกิดในคนพวกกลุ่มไหนรู้ไหม อุ้มลูกนะบางทีก็ อุ้มลูกให้นมลูกอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเลยอย่างเงี้ย งั้นเวลาไปหาหมอก็ถามว่า ให้นมลูกอุ้มลูกหรือเปล่าบางทีคนก็ยังไม่แต่งงานหมอก็ถามไปแล้วนะเนี่ยแล้วเวลาจะหายจนกว่าลูกจะโตนั่นจะหายได้ แล้วเวลาฉีดยามาเนี่ยมันก็จะหาย เคสนี้ไปฉีดยามาแล้วก็ หายได้สามเดือนแล้วก็เป็นอีกนะคราวนี้ก็จะฉีดยาไม่ได้แล้วต้องผ่านะผ่าไม่ผ่าก็หายได้นะ เป็นคำถามที่ดีมากคนไข้ถามว่า มันอักเสบอยู่แล้ว แล้วมากดมันมันจะมันจะหายได้ไงอย่างเงี้ยเออคำถามดีนะ นี่ เวลาเป็นมันจะเป็นตรงนี้ เก่งขึ้นมาดิ นี่ตรงนี้ตรงที่นูนๆนี่นะ ทีนี้เจ็บไหมคนปกติก็เจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บเจ็บไหม เนี่ยมันเจ็บแต่มันเจ็บไม่มากนะ ตรงนี้นะ ตรงฐานนิ้วนี่นะเราก็ mark ไว้เลยนี่ ปล่อยเลยปล่อยเลยครับนี่ mark ไว้อย่างนี้นี่กากบาทไว้เลยนะ เวลาเรารักษาคนไข้เราต้องมีมีไอ ปากกาเพราะปากกากบาทไว้คราวนี้ เวลาที่มันมันเจ็บเราทำอย่างเงี้ยจะเจ็บมากอย่างเงี้ยเป็นการกระตุ้นมันมันจะเจ็บมาก นะแล้วยิ่งไปกดมันยิ่งอักเสบเลยงั้นคนคำถามดีมากว่า ถ้า ถ้ามันอักเสบมันจะหายได้ไงนะเราก็ งอไว้อย่างงี้อย่างนี้นะดึงขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ ก็กดตรงนี้ไว้ นี่อย่างนี้นะ เอานิ้วโป้งกดตรงนี้ นี่ ดึงนี่เลยดึงออกปอกนิดหนึ่งจับมืออย่างนี้ นี่กดเลยแล้วก็เจ็บไหม นะก็ประมาณนี้นะก็ค้างไว้นี่ หรือจะให้ให้แรงก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ได้สิบที ก็คือเก้าสิบที นะหรือว่าจะค้างไว้เก้า เก้าสิบวินาทีก็ได้อย่างนี้ดึงอย่างนี้นะไปนะ อย่างนี้นะไม่เจ็บมากนะ นะเนี่ย ญาติไปทำให้ก็ได้นะดูท่าให้ดีนะเนี่ยนะอย่างนี้นะยกดึงมาอย่างนี้กดอย่างนี้ อืม อย่าแรงนะครับอย่าแรง ทำแค่รู้สึกว่าว่ามันสบายหรือมันเจ็บนิดหน่อย จะไม่ใช่เจ็บจนแบบสะดุ้งจนไม่อยากให้ทำไม่ได้ นะ ครบสามสิบวินาทีแล้วเราก็อาจจะขยับมือนิดนึงหาหน่อยหนึ่งก็ได้อย่างนี้ ก็หาจุดใหม่นะจุดใหม่มันจะมันจะหาว่าเจ็บจุดนี้ นะหรือว่าเราจุดนี้ก็ได้อย่างเงี้ยแต่ต้องงองอมือขึ้นมานิดนึง ดึงหน่อยนึงนะดึงด้วยนะอ่า อย่างนี้ เสร็จแล้วนะเราก็มาลองมานวดตรงแถวนี้นี่มันจะมีไขมันตรงนี้ที่เป็นเรียกอะไรนะ ไขมันที่มันเกาะเขาก็เรียกพังผืด ก็กดตรงนี้ได้อย่างเงี้ย จับนี้ก็ได้กดอย่างนี้นี่เนี่ยจะมีไขมันตรงนี้ตรงนี้จะมีไขมันเพราะว่า บางทีมันก็ทำให้ไขมันตรงนี้มันแข็งตัวเหมือนกันก็เรียกพังผืด นะกดไล่ไปเลยตรงนี้ ไล่ตรงเนี้ย ถ้ามันแข็งตรงไหนเราก็กดไป นะ นะ ไม่ยากนะ มาร์กจุดดึงมือมือขึ้นหน่อยนึง กด วางมืออย่างนี้ก็ได้กด นะให้รู้สึกว่า เจ็บสบาย ทำหลายรอบหน่อยหนึ่งสักสามรอบก็ได้ นะอย่างนี้นะ อันนี้คือวิธีการรักษา เราลองขยับดู มันก็จะไม่ค่อยเจ็บแล้วถ้าเกิดเราเราทำเองก็ ตรงนี้ เราก็มือ อย่างนี้ นะอย่างนี้นะงออย่างนี้นะ แขนนี่เหยียดหน่อยหนึ่งนะไม่ไม่ต้องเหยียดสุดงอนิดนึง ล็อกเข้าไปอย่างนี้ ก็กดเอง อืมอย่างนี้อันนี้อันนี้การรักษาตัวเอง นะอันนี้คือกรณีของนิ้วเอ่อ ปอกนิ้วโป้งอักเสบนะ ถ้าถ้านิ้วนิ้วล็อกตรงนี้ก็อีกแบบหนึ่งมีคลิปแล้ว นะอย่างนี้นะ ทำบ่อยๆนะครับมันไม่ได้ว่าจะหายง่ายแต่หมายถึงว่าถ้าเราทำบ่อยๆปอกมันไม่แข็งมัน มันหายอักเสบด้วยมันก็หายได้จะไปฉีดแต่ยาแล้วก็ไปผ่าไม่ได้เป็นได้อีกเหมือนเดิมแต่ทำเองบ่อยๆหายได้นะเมื่อเช้าก็ มีคนจองคิวไหลติด ปรากฏว่าไป ไปช่วยตัวเอง ทำกระบองอะไรพวกเนี้ยเออมาหาอาจารย์ไหล่เกือบหายแล้วนะ ก็คือจริงๆมันก็ สามารถที่จะหายให้ได้เองได้ด้วยตัวเรา เราก็วิ่งประทับใจมาก หมอนรองทับเส้น ทำเองไม่ได้แต่ไหล่ทำได้หายแต่ก็เลยมารักษาหมอนรองทับเส้น นะ กดแชร์ด้วย